สวัสดีค่ะ วันนี้เราเบรกดื่มกาแฟแล้วก็พามาชมหิมะตก นิดๆนะคะ หิมะค่ะก็ตกปรอยๆเมื่อเช้าเมื่อตอนกลางวันนี้ตกหนักมาก แต่ตอนนี้ตกเบา เราก็พามาชมอากาศเย็นเหมือนเดิมค่ะ เราก็ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย ใส่เสื้อมาตัวเดียว เราก็พามาชมตอนนี้ก็เห็นไหม เป็นปุยปุยปุยเนี่ยเราไปตรงนี้เนาะ อากาศเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ตกไม่เยอะแล้ว ตกปรอยๆ ตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้เราพามาออกมาข้างนอก แต่อากาศเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง ตอนนี้ขาวโพลนไปด้วยหิมะค่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีนะคะ ตอนนี้เริ่มตก เราก็จะให้ดู ก็บรรยากาศประมาณนี้เนาะวันนี้ ลบเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้เนาะ นี่ เมฆขาวโพลนอย่างนี้นะคะ วันนี้ ต้นไม้ก็ ประมาณนี้นี่เราอยู่ในโรงเรียน ตอนนี้เราพักเบรกกินกาแฟค่ะ เราพักเบรกกินกาแฟก็ให้ดูบรรยากาศหิมะตก ปรอยๆ ตกไม่เยอะค่ะช่วงนี้ ตกไม่เยอะนะคะก็เลย ออกมาสูดอากาศ เย็นๆสบายๆนิดนึงค่ะ เพื่อให้ร่างกายเราได้ปรับสภาพนิดนึงเนาะ ขาวโพลนเลยค่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีเนาะ เมื่อวานนี้ไม่มีเลยอากาศดีดีเมื่อวานเนี่ย วันนี้ก็อย่างที่เห็นเนาะเนี่ย นี่หลังโรงเรียนเนาะ หลังโรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านถนน ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวก ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรียกอะไรนะ การฝีมือเนาะตึกนี้เนาะ ตึกนี้นะ เกี่ยวกับพวกอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ ก็ ดูขาวโพลนอย่างนี้วันนี้ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตอนนี้ยังตกอยู่เหมือนกันเนาะนี่ ยังตกอยู่ เราก็ยืนอยู่ หลังโรงเรียนตรงนี้ ตกไม่เยอะค่ะ อยากให้เห็นแต่มันไม่เยอะ ตอนที่ตกเยอะเราก็ทำงานเนาะ ทำงาน ตอนนี้เราก็ออกมาสูดบรรยากาศนิดนึง อากาศเย็นค่ะ เย็นเย็นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่เดิมเนาะ อันนี้ก็เป็น ตึกของภาษาหลาย ๆ ภาษา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากคลิปด้วยค่ะ